สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกช่อง S View ทุกท่านนะครับ วันนี้ มีรถแต่งอีกแล้วครับหนึ่งคันครับ เป็นตู้ทึบนะครับ รุ่นปี สองพันยี่สิบ นะครับ รุ่นใหม่โฉมใหม่นะครับ คันนี้เป็นสปาร์คนะครับ มาดูรายละเอียดกันครับ รุ่นนี้สปาร์คไฟด้านหน้าเป็นไฟ ไฮโดรเจนนะครับ ไฟ ตัดหมอกไม่มีนะครับ มีไฟเลี้ยวแยกจากโคมไฟข้างหน้า กระจังหน้าเป็นสีดำด้านครับ พร้อมโลโก้ Isuzu นะครับ ดูด้านข้างกันนะครับ ล้อเป็น ล้อเดิมๆจากโรงงานครับ ล้อกระทะนะครับ ด้านกลางไฟเลี้ยวแยกจาก กระจกมองข้างนะครับ สติกเกอร์แบบธรรมดา สปาร์ค สามจุดศูนย์ นะครับ เครื่อง สามพัน นะครับคันนี้ มือจับประตู เปิดนะครับ มือจับเป็นชุดโครเมียมครับ อันนี้แต่งเสริมนะครับ สติกเกอร์ ไข่ อันนี้จาก โชว์รูม หน้าไข่นะครับ ก็แต่งเสริมกันศาสตร์ที่กระจกนะครับ มีโลโก้ D-Max อยู่ด้วย กล้องไม่ค่อยโฟกัสเดี๋ยวแป๊บนึงครับ โอเคครับ ดูด้านข้างกันครับ อันนี้เป็นตู้ทึบนะครับแต่ง สำหรับเชิงพาณิชย์ครับอันนี้ พวกพ่อค้าแม่ค้า หรือบรรทุกขนส่ง สามารถสั่งได้นะครับ ต้องการสเปคแบบไหน ตู้ขนาดเท่าไหร่ ออกกันไปแบบนี้เลยครับจากโชว์รูมครับ จากสำนักแต่ง บ้านพลุนะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านล่างกันครับว่า เมื่อแต่ง ตู้ทึบแล้วนะครับว่า ต้องเสริมแหนบประมาณเท่าไหร่ เดี๋ยวผมให้ดูภาพนะครับ อันนี้เป็นแหนบช่วงล่างที่ต่อเสริมนะครับ ยางสเปร์ครับ อีกฝั่งหนึ่งครับ คันนี้เป็นเครื่อง สามพัน นะครับ ด้านข้างนะครับ ชมด้านข้าง โอเคสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้ครับ หากลูกค้าสนใจยังไง ติดต่อมาทางลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะฝาก ข้อมูลการติดต่อไว้ใต้คลิปนี้ครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ